ก่อนที่โลกจะมีหน้าตาเป็นทวีปแบบนี้ โลกเคยเป็นแผ่นดินเดียวกันมาก่อน และที่น่าทึ่งกว่านั้น คือโลกกำลังจะกลับไปเป็นแผ่นดินเดียวกันอีกครั้ง แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ร้อน จนอาจสูญพันธุ์กันหมด จากงานวิจัยของอเล็กซานเดอร์ ฟรานสเวิร์ธและคณะจากมหาวิทยาลัยแห่งบริสตอลได้เปิดเผยว่าในอีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปีข้างหน้า โลกจะกลับไปเป็นแผ่นดินเดียวกันในชื่อแพนเจียอัลติมา ซึ่งณขณะนั้นโลกจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่สูงขึ้นมากๆ จนทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสูญพันธุ์เร็วขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงเวลาที่แพนเจียอัลติมาก่อตัว โลกจะเผชิญกับดวงอาทิตย์ที่สว่างมากขึ้นอีกประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเผาผลาญตัวเองมากขึ้น ขณะเดียวกันการเคลื่อนตัวมาชนกันของเปลือกโลกจะทำให้เกิดแนวภูเขาไฟใหม่ที่อาจปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้นถึง สอง เท่าของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในปัจจุบัน ทำให้โลกณขณะนั้นเผชิญภาวะเรือนกระจกที่ร้อนมากจนอาจเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่จากสภาวะ climate change ในปัจจุบัน ก็อาจจะทำให้พอตระหนักได้ว่าด้วยเทคโนโลยีและสองมือของทุกคน ก็พอจะยื้อสภาพที่สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่รอดได้ ก่อนที่ธรรมชาติจะโหดร้ายไปกว่านี้ค่ะ